โย่สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกับพ่อเจ้าตับ วันนี้พ่อเจ้าตับก็มาแคะหู เราจะมาแคะเล่นๆครับ เพราะว่านานแล้วไม่ได้แคะ ก็อยากแคะ อู้ไม่ต้องแคะเล่นอ่ะ มีขี้หูจริงๆนิดนึงด้วย ก็มีเรื่องตื่นเต้นครับ พ่อเจ้าตับนี่เจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์อ้างว่าเป็นผม จำน้องนุ่งไม่ได้เหรอ แล้วก็อารัมภบทหลายเรื่องโทรมาสองครั้งสามครั้ง แล้วก็บอกว่าจะซื้อผ้าม่านทำโทรศัพท์หายจะซื้อผ้าม่านเงินไม่พอ ขอสองหมื่น ทางลูกค้าผมพ่อเจ้าตับนี่ก็บอกว่าเอ้ยมีหมื่นเดียวเออหมื่นเดียวก็ได้ว่ะเออว่ะโอ้โห ดีนะที่เขาไม่โอนเงินกันไปเขาโทรมาหาผมก่อนเพราะว่า เขารู้นี่ว่าผมไม่ได้ยืมเงินใครแล้วก็ไม่ได้ขอเงินใครแล้วก็ไม่ใช่สไตล์ผมที่โทรไปหาลูกค้า เพราะมีแต่ลูกค้าโทรมาหาผม เพราะว่าคือเราไม่ได้มีธุระก็ไม่เคยมีความจำเป็นต้องโทรหาใครอ่ะ มีแต่คนที่โทรหาเราก็เพราะว่าเขาจะตัดผมจะแคะหูอะไรเงี้ย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือโชคดีมากนะครับที่ลูกค้าไหวตัวทันก็งงเฮ้ยมันไม่ใช่แบงค์ไม่ใช่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ทำอย่างนี้ไม่ใช่อะไรอย่างนี้แล้วก็เลยโทรมาถาม แต่เรื่องที่น่าตลกที่สุดก็คือ คุณลูกค้าไปแจ้งความ แต่ตำรวจไม่รับแจ้งเพราะบอกว่าเหตุยังไม่เกิด ทั้งทั้งที่มีเบอร์โทรศัพท์มีเบอร์บัญชีที่เขาพยายามที่จะหลอกลวง ผมเลยเพิ่งรู้ว่าที่เขาจับคอลเซ็นเตอร์กันไม่ได้เนี่ย เพราะว่า เจ้าหน้าที่ไม่ได้ทำงานเชิงรุกครับ คือทำงานเชิงลับเนี่ย ผมเคยสงสัย ถ้า เป็นญาติพี่น้องแกสมมุตินะ ไม่ใช่เป็นเรื่องคอลเซ็นเตอร์ เป็นญาติพี่น้องแกเป็นพี่สาวแกเป็นเมียแกเป็นลูกสาวแก กำลังจะโดนคนหนึ่งข่มขืน แล้วบังเอิญหนีรอดมาได้ แล้วไปแจ้งความแกจะถามแกจะบอกไหมครับว่าอ๋อต้องโดนแหย่ก่อนครับถึงจะแจ้งความได้หรือเปล่า <laughs> ซึ่งจริงๆไม่ใช่นะครับ พยายามข่มขืนก็ได้แล้วและอันนี้ก็คือพยายามจะฉ้อโกง แต่เรื่องของเรื่องเนี่ย เจ้าของคดีหรือว่าในร้อยเวรหรืออะไรเนี่ยเขาไม่อยากรับเรื่องพวกนี้ เพราะเขาไม่มีความสามารถ ไม่มีความสามารถย้ำนะครับไม่มีความสามารถในการดำเนินการเรื่องพวกนี้และข้อสำคัญไอ้เรื่องพวกนี้ถ้าดำเนินการมันต้องใช้เวลาใช้เงินใช้อะไร แล้วแต่ละโรงพักเนี่ย เขาก็มีงบประมาณในการที่จะดำเนินสืบสวนสอบสวนคดีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันค่าที่พักค่าโรงแรมค่านอน ค่าติดตามค่าเบี้ยเลี้ยงค่าอะไรเนี่ย เขาต้องจ่ายหมดนะครับ นั่นก็เลยเป็นที่มาที่เวลาร้านทองเขาโดนป้งโดนปล้นพวกนี้เขาถึงจะมีเงินที่จะไปอุดหนุนแล้วก็ ให้ตำรวจสืบหาแล้วก็ตามได้อะไรประมาณนี้นึกออกไหมแต่ว่าไอ้คดีแบบนี้คุณลองไปดูเขาเขาไม่รับ ถ้ามีโรงพักไหนรับเนี่ยโอ้โหนั่นก็เป็นบุญของ ของคนคนนั้นเลยนะครับที่ตำรวจดำเนินคดีเรื่องพวกนี้ให้การการทำงานเชิงรุกเพื่อป้องกัน หรือปราบปราม ภัยร้ายจากคอลเซ็นเตอร์ บอกในนาทีนี้เนี่ยครับไม่มีนะครับ คนก็สงสัยกันอยู่นั่นเอ้าแล้วทำไมจับไม่ได้เขาอยู่ ลาวเหรอเขาอยู่เขมรเหรอเขาอยู่ที่ไหนก็จับได้หมดนะครับถ้ามันจะจับจริงๆอ่ะ แต่เรื่องของเรื่องคือเขาไม่จับ เขาไม่อยากจับ เพราะจับแล้วเขาไม่ได้อะไร อ่ะ ตอนนี้ผมจะไปแคะข้างในแล้วนะข้างในมีขี้หูนิดนึง ผมแซะออกมาได้แล้ว เดี๋ยวจะ อ้านี่ไงติดมาแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เย่ ก็แผ่นเล็กๆอย่างเงี้ยครับพอมันแงะออกมาได้นะครับ แงะว่า พอแซะแล้วงัดออกมาได้เนี่ย มันจะเบา แล้วก็เพลินมากเลยครับ มีอีกนิดนึง ไหนๆก็มีอีก ค่อยๆเขี่ย โอเค ก็ไม่มีปัญหาเราก็ค่อยๆเขี่ยแล้ว เอาออกมาเล่นๆกันนะครับ เย่ ทำให้นึกถึงพี่เมียผมว่าพี่เมียผมก็โดนหลอกเรื่องบัญชีธนาคารธกสเนี่ย แต่ก็แปลกอะ ทั้งๆที่ลูกผัวแล้วก็ญาติพี่น้อง บอกว่าถ้าเป็นเบอร์ไม่รู้จักเบอร์แปลกเบอร์อะไรพอ คือไม่จำเป็นก็ไม่ต้องรับอ่ะถ้ารับไปแล้วคุยก็รู้ว่าไม่ใช่คนรู้จักไม่ใช่นั่นไม่ใช่นี่ไม่ใช่อะไรสักอย่างก็ให้วางหู แต่ด้วยความอยากรู้ของคนแล้วก็ความที่แบบ คือไม่รู้จักระมัดระวังตัวเอง ก็ฟังฟังฟังเขาพูดอยากรู้ว่าเขาพูดอะไร แล้วพอฟังไปเสร็จแล้วตัวเองก็หูเบาแล้วก็หลงเชื่อ บอกเบอร์บัญชีธนาคารบอกข้อมูลทางธุรกรรมไปหมดแต่โชคดีว่า กลายเป็นว่าผัวตัวเองเนี่ย ก็ไม่ได้ทำธุรกรรมอะไรที่ผ่านโทรศัพท์ ไม่งั้นเงินก็หายจากบัญชีแน่ เพราะว่าไอ้พวกนี้จะทำปุ๊บมันจะต้องใช้ บัตรประชาชนไปถอนเงินอย่างเดียว มันก็เลยทำไม่ได้ แต่ ด้วยแกเนี่ยก็ดันกลัวว่าเงินจะถูกออกจากบัญชีทั้งหมด ก็เลยใจร้อนรีบขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไป ทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่เคยขี่ เร็วขนาดนั้นแล้วจากบ้านกว่าจะเข้าตัวเมืองเนี่ย แกต้องใช้ระยะระยะทางอย่างต่ำสิบห้ากิโล แต่บ้านแกที่เข้าไปเนี่ยมันจะเป็นเนินน้อยๆเนินเขาน้อยๆนะครับ เป็นเนินเขาแล้วก็พอลงเนินปุ๊บแล้วมันจะมีเลี้ยวโค้งซ้ายเลี้ยวโค้งขวา แล้วผู้หญิงไม่เคยขี่รถเร็วแล้วอารามจะขี่รถเร็วแล้วบึ่งไปแบบฟาสเนี่ยนะครับ ผลก็คือ แกลงมาจากเนินเขาด้วยความเร็วซึ่งจริงๆอ่ะมันไม่เร็วหรอกครับสำหรับคนทั่วไปแต่สำหรับแกเนี่ยมันเร็วเพราะแกเคยขี่แล้วแต่แทะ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  แล้ววันนี้มาขี่แฟ้วอย่างนี้นะ นู่นนะครับ ผมก็กดว่าแกก็เลี้ยวโค้งไม่ได้หน้าทิ่มลงเข้าไป แล้วก็ ร้องให้คนช่วยคนก็เห็นเหตุการณ์มันดีก็ลงไปช่วยกันผลปรากฏว่าขาหักครับ ข้อเท้าหัก ก็มีแต่คนเอ่อ คือแทนที่คนจะสงสารนะนะ ดันด่าซ้ำเติมอีกทั้งลูกทั้งผัวแล้วเออจัดเงาเคยอู้ไปตั้งหลายเตือนแล้วนะว่าบาดีฮับบาดีฮับจะได้ ยังมาฮับอยู่ บาดีอู้พอบัดใจแล้วก็วางหูเหีย ยังจะอู้กับเปิ้ลอยู่ เปิ้ลบอกหูบอกหูนี่จะได้เปิ้ลสอนเอาสอนเอาก็เปิดฟังนี่ <laughs> ผมก็ก็ไม่เข้าใจนะมันมีคนแบบนี้จริงๆนะครับ คือถ้าเป็นคำภาคกลางนะเมื่อกี้พ่อเจ้าตับก็พูดไว้เรื่องโง่ฉลาดนักเนี่ย จะบอกว่าเคราะห์กรรมเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเคราะห์กรรมอ่ะมันเป็นเรื่องคุณเนี่ยแหละครับไม่ละเอียดไม่รอบคอบคือไม่คิดมั่งเลยเหรอ แล้วไอ้คนที่โดนคอลเซ็นเตอร์หลอกเนี่ยเชื่อไหมครับ ร้อยทั้งร้อยเคยได้ยินได้รู้ได้ข่าวพวกนี้มาหมด แม้แต่คนแก่ๆที่อยู่บ้านเนี่ย พอลูกหลานน่ะได้เห็นทีวีได้เห็นการหลอกคนแก่ในบ้านก็หลอกนู่นหลอกได้ยังไง แกอย่างเมียผมเนี่ยพอรู้ปุ๊บเนี่ยแกก็จะรีบโทรไปบอกแม่ยายผมเนี่ย และให้แม่ยายระวังตัวนั่นระวังตัวแบบนี้นะแม่ยายเออเออรู้แล้วชัวร์ไม่มีปัญหา แล้วแม่ยายผมเนี่ยคนลวก <laughs> เขาไม่มาสนใจเรื่องพวกนี้ไงแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง คือเรื่องพฤติกรรมคนที่เป็นอยู่เอ่อ อยู่เขาเรียกว่า บ้านนอกเนี่ยนะ เขาจะไม่ปิดประตูรั้วบ้านกันนะครับทุกบ้านมันจะเปิดหมด มันไม่เหมือนพฤติกรรมคนในหมู่บ้านนะคนในหมู่บ้านเนี่ยจะปิดบ้านกัน แล้วไม่เปิดประตูรั้ว แต่คนต่างจังหวัดหรือว่าคนที่เชียงรายเนี่ย ไม่ว่าเชียงรายพะเยาเนี่ยนะแล้วอยู่รอบนอกเนี่ยเขาเรียกว่าอ่า อ่าบ้านนอกอะไรเงี้ยนะอ่า เขาเขา เขาจะเปิดประตูบ้านกันเงี้ยนั้นใครไปใครมามันเข้าได้หมดนะครับ มันก็เลยเป็นที่มาที่ไอ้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 มิจฉาชีพพวกเนี้ยก็จะแกล้งมาขายปักขายไม้ขายปลาขายนู่นขายนี่แล้วก็ดูว่าคนเฒ่านี่อยู่คนเดียวไหมอะไรไหมเอาของนู่นมาขายเอานี่มาขาย ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยถ้าไปเจอแม่ยายผมนี่รับรอง ถ้าแม่ยายดัน ซื่อแล้วไปให้เขาหลอกนี่ก็โดนลูกหลานด่าอีกแน่เลย ก็จริงๆก็ว่าไปก็ว่ามาก็น่าสงสารนะ แต่ถ้าเกิดไม่โลภสักอย่างนะ ไม่โลภเอาของเขาไม่อยากรู้ไม่อยากเห็นอะไรเนี่ยครับไม่โดนหลอกอะครับ กับใน Facebook เนี่ยเห็นไหมครับ มาเลยมาลงทุนกันเนี่ย อันเนี้ยออกมาแล้วนะเห็นไหมลงทุนแค่ สองพัน น่ะได้แสนกลับมาเนี่ยมีการโอนเงินสลิปโอนเงินพร้อมแล้วก็โชว์ให้เห็น แล้วก็ออกมาอย่างนั้นอย่างนี้เป็นโรคโปรไฟล์ผู้หญิงผู้หญิงคนนี้โอ้ทั้งสวยหน้าตาดีหุ่นดีอะไรดีหมดมีชื่อมีที่อยู่มีอะไรอยู่ที่บ้านแล้วก็มีไลฟ์สไตล์ของตัวเองตลอดซึ่งจริงๆอาจจะไม่ใช่รูปเขานะครับรูปคนอื่นแล้วเขาเอามาเปิดแล้วข้อสำคัญนะคือถ้าพวกนี้มันมีอะไรกันเยอะกันขนาดนี้นะเขาไม่ชวนคนมาทำงานหรอกครับ คือถ้าอย่างเงี้ยมึงก็เล่นคนเดียวรวยคนเดียวไปเลยไม่ต้องมาชวนคนอื่นหรอก นึกออกไหมผมถามจริงมี ใครบ้างไหมที่ว่าได้เงินพันหนึ่งเอาเงินลงทุนไปพันหนึ่งแล้วได้เงินแสนกลับมา แล้วตัวเองจะไปบอกคนอื่นให้มาลงทุนด้วย เพื่อที่จะแย่งรวยกับตัวเองเนี่ยเพื่ออะไรอ่ะ พอคิดตรงนี้อย่างเดียวนะไม่ต้องคิดเรื่องอื่นเลยนะ มันจะมีเหรอไอ้ลงทุนมาแล้วก็แพงกว่าดอกเบี้ยธนาคารแล้วก็ได้เห็นผลเร็วแค่วันสองวันแล้วก็ได้เงินมา มันไม่มีอ่ะมันมีแต่คนโง่แล้วก็คนโลภเท่านั้นนะครับที่ไปโดนหลอก แล้วที่สำคัญไอ้โปรไฟล์แปลกๆพวกนี้เพื่อจะมาเป็นเพื่อนกันใน Facebook คุณไปดูได้เลยหน้าตาเขาอะไรเขา แล้วบางทีเฟซเพิ่งเพิ่งเกิดขึ้นมาเหมือนเฟซอวตารอ่ะอันนี้ถ้าโดนหลอกอย่างนี้ผมใช้คำเดียว คือมันแบบมันโง่อะช่วยไม่ได้จริงๆเดี๋ยวไปข้างนู้นกันดีกว่าครับ โยมาข้างขวากันต่อครับ ตอนนี้ผมรีบเปลี่ยนแบตแล้วนะ ไม่คิดว่าไม่รู้ว่าแบตนี้จะอยู่ได้นานขนาดไหนนะ อันนี้เป็นแบตเก่านะครับ แบตเทียบ ดังนั้นเวลาใครซื้อของอะไรพวกนี้อย่าไปซื้อนะครับ แบตเตอรี่เทียบอะไรอย่างเงี้ย ไม่ดีครับ ซื้อก็ซื้อของมาเลยครับ อย่างนี้ไม่คุ้มแล้วก็ มีลูกค้าอ่าลูกค้าว่ะ มีแฟนคลับก็ถามก็ซื้อแบตใหม่ไปเลย ซื้อแบตใหม่เนี่ยก้อนละสามพันนะครับ สามพันนะครับ ผมไม่มีปัญญาไปซื้อ แล้วถ้าต้องซื้อ นะ ถ้าจะต้องซื้อเนี่ยผมก็คงอ่าต้องใช้คำว่าอะไรดีแล้วเนี่ย ต้องซื้อแบบไอ้ที่มันเสียบปลั๊กออกครับ มันก็จะไปใช้ข้างนอกไม่ได้ ถ้าซื้อแบบเสียบปลั๊กออกก็เหลือจะสัก ไม่น่าเกินพัน ที่เขาเรียกว่าแบต dummy dummy มันจะเสียบแบตไปแล้วมันก็จะ ชาร์จไฟแปลงไฟไปในตัวแล้วเราก็เสียบปลั๊ก แต่ว่าเราจะอัดได้แค่สามสิบนาทีแล้วภาพมันก็จะตัด แล้วเราก็ต้องเริ่มอัดใหม่นะครับ เพราะว่า ด้วยด้วยด้วยไอ้ กล้อง แบบเนี้ย กล้องถ่ายรูปเนี่ย ถ้าเราอัดเกินสามสิบนาทีขึ้นไปมันจะอัดได้แค่ยี่สิบเก้านาที อัดเกินสามสิบนาทีขึ้นไปพอเข้าไปในยุโรปเนี่ยจะถือเป็นกล้องวิดีโอและจะเจอภาษีสูงครับ เขาก็เลยนิยมกันแค่ให้อัดไว้แค่ยี่สิบเก้านาที เออผมก็เพิ่งรู้นะว่าวิธีหลบเลี่ยงภาษีแล้วก็ ด้วยกฎหมายในแต่ละประเทศหรือว่าแต่พื้นที่เนี่ย เขาจะมีการกีดกันทางการค้ากันอยู่เออผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน แล้วก็มีคน บอกผมว่าเนี่ย โซนี่คือเขารู้ว่าผมใช้กล้องโซนี่ แต่ตัวที่ผมบันทึกอยู่เนี่ยคือเป็นเป็นเป็นกล้องแคนนอนนะครับตัวเก่า เจ็ด ดี Mark ทู ตัวเก่าโอ้นี่นานแล้วเกือบสิบปีละ ยางเยิงนี่หลุดลุ่ยบวมหมดละ เสร็จแล้วเขาก็บอกโซนี่ออกใหม่แล้ว เอ เจ็ด โฟร์ อืมผมก็บอกดูผมก็บอกว่าทำไมไม่ซื้อมาใช้อ่ะ ผมก็บอกว่าอย่างแรกเลยผมไม่มีตังค์อย่างที่สองมีตังค์ผมก็ไม่ซื้อ เขาถามว่าทำไมมันไม่ดีเหรอ ผมก็บอกว่าผมซื้อตัวนี้มา เอ เจ็ด ทรี เนี่ย หกหมื่นแปดพัน ตอนนั้นนะ แต่ผมซื้อแบบที่ไม่ประกันศูนย์เลยแต่ประกันล้านนะคือพูดง่ายของหิ้วแล้วหนีภาษีมาครับ เสร็จแล้วเอาซื้อตัวแบบนี้มาแล้วมาใช้มันก็เลยถูกลงมาหน่อยถูกไม่หน่อยอะครับถูกมา ห้าพัน กว่าบาท แต่ถ้าเกิดผมไปซื้อไอ้ตัวใหม่เนี่ยแล้วก็ ไอ้ไอ้ประกันศูนย์อะไรเนี่ยมันจะตกอยู่ประมาณ แปดหมื่นสี่พัน ถ้าซื้อ body อย่างเดียวก็จะถูกลงเพราะมันจะแถมไอ้ชุดกล้องมันด้วยแต่ว่าก็ถูกไม่กี่บาทนะครับ อาตีไปเลยว่า เลขกลมๆก็คือคุณต้องมีเงิน แปดหมื่น แน่จะซื้อ โซนี่ Sony เอ เจ็ด โฟร์ เนี่ยนะครับ และไอ้ เอ เจ็ด โฟร์ นี้ที่ผมบอกไม่น่าซื้อไม่น่าลงทุนเพราะอะไร เพราะเทคโนโลยีไม่ได้มีมีแค่เพิ่มขึ้นสองอย่าง แต่คุณต้องจ่ายเงินหมื่นกว่าบาท เทคโนโลยีเพิ่มขึ้นแค่สองอย่างนะครับหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับ ค่าจำนวนพิกเซล จากเดิม ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลก็เพิ่มขึ้น เอ๊ะ เป็น สามสิบห้า หรือ สี่สิบ ล้านพิกเซลก็ไม่รู้ คือมันได้ไฟภาพใหญ่ขึ้น แต่โดยปกติเนี่ย คนที่แค่ถ่ายรูปแล้วลง Facebook ลงอะไรเนี่ย มันไม่ต้องไฟภาพขนาดนั้นแหละครับ สิบ ล้านพิกเซลก็เต็มกลืนแล้ว นี่ตั้งเกิน ยี่สิบสี่ ล้าน กล้องที่ผมใช้อยู่ก็ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลนี่ก็โอ้โห โหลดรูปโหลดอะไรก็ยาก คอมก็ยาก อะไรก็ยากช้าหมดเลยนะครับ เพราะว่ารูปรายละเอียดสูง <coughs> อันไม่เหมาะครับ อันที่สองก็คือเพิ่มจำนวนพิกเซลมานะ อันแรก อันที่สองก็คือวิดีโอที่เอาไว้ถ่ายเนี่ย ภาพและความคมหรือว่าเป็นเป็นเป็นไอ้ โฟร์ เค หรือว่า ซิก เค เนี่ยนะ มันมีรายละเอียดสูงขึ้น ซึ่งถ้าไม่ใช่สายที่ใช้กล้องวิดีโอหรือถ่ายอะไรเนี่ย มันก็ไม่คุ้มอะครับ แต่ว่าวิดีโอมันก็ไม่ได้ไปเจ๋งถึงขนาดที่เป็น A เอ เจ็ด เอส ที่ใช้กับถ่ายวิดีโอใช้ถ่ายหนังนะ ไม่เท่ากันนะ เพราะไอ้ตัวนั้น เอ เจ็ด เอ เอส ตัวนั้นรู้สึกว่าถ้าเป็นวิดีโอแบบที่จะถ่ายหนังจริงเนี่ย ถ่ายวิดีโอจริงเนี่ย เอ่อ ตัวโซนี่มันจะขายเฉพาะ body อย่างเดียวมันแสนกว่าบาทนะ เกือบแสนห้า ซึ่งยังไงมันก็ดูแล้วก็ไม่ใช่อ่ะ แล้วก็ไอ เอ เจ็ด โฟร์ เนี่ย สรุปก็คือไม่น่าซื้ออะครับ ถ้ามีเงินขนาดนั้นเนี่ย แปดหมื่นเนี่ย ผมไปสู้ซื้อไอ เอ เจ็ด ทรี เนี่ยนะ คือรุ่นเดียวกับผมเนี่ย แล้วไปซื้อมือสองอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้น่าราคาน่าจะอยู่อยู่แค่สามหมื่นกว่าบาท <coughs> ไปซื้องี้มาใช้ดีกว่าอีก แล้วสำหรับใครก็แล้วแต่ที่อยากถ่ายรูปอยากเล่นกล้องอยากอะไรก็แล้วแต่ พอมาถามผมเนี่ยผมพูดคำเดียวเลยครับว่าไม่ต้องไปซื้อหรอกไอ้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 กล้องที่ไม่ใช่ full frame อะถ้าจะเล่นจะซื้อก็ซื้อ full frame เลยทีเดียวแล้วมันจบ เฮ้ยแค่อยากเล่นเฉยๆถ้าอยากเล่นเฉยๆมือถือที่คุณมีอ่ะก็ถ่ายรูปได้แล้วก็ฝึกถ่ายรูปกับมือถืออ่ะแล้วคุณจะรู้เลยว่าถ้าคุณถ่ายรูปเป็นเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่เรื่องค่า F ที่ทำให้รูปเนี่ยมีความหมายหรือมีความแตกต่าง แต่มันเป็นเรื่องของคนเนี่ยแหละครับ ในวิธีคิดที่จะถ่ายรูป ลองนึกภาพนะครับ ถ้าใครมีโทรศัพท์ตอนนี้นะไม่ต้องพูดเรื่องว่ามันไม่มีหน้าชัดหลังเบอร์ไม่มีหน้าเบอร์หลังชัดอะไรนั่นนะ ไม่ต้องพูดเลย คุณถ่ายด้วยค่า F ที่ชาวบ้านคือคุณถ่ายรูปเป็น เอฟ สี่ ก็ถ่ายได้ เอฟ แปด ก็ถ่ายได้ถ่ายได้สวยหมดแล้วครับจำไว้ว่า ให้ให้แสงมันสวยๆมีอยู่สามอย่างที่ผมถ่ายแล้วผมมั่นใจเลยอย่างเวลาผมไปถ่ายรูปแล้วเขาจ้างผมไปถ่ายเนี่ยนะ หรือว่าไปถ่ายงานวิ่งเนี่ยผมจะมีสามอย่างไว้แล้วก็เป็นโจทย์สำหรับผมเลยนะเวลาถ่ายรูปคือแสงต้องสวย แบบต้องเด่นเห็นบรรยากาศพอมีครบสามอย่างเนี่ยภาพมันสมบูรณ์หมดนะครับ แล้วก็เลยเป็นทำให้ผมเนี่ยขายรูปได้แล้วก็คนเขาก็สนใจมาจ้างผม แล้วไฟล์ภาพนี่ก็คือแบบ ใหญ่โตมโหฬารแล้วก็คือเอาไปขยายเท่าฝาบ้านเนี่ยแบบสามคูณสองเมตรเนี่ยภาพไม่แตกอะ แบบไม่ต้องทำเลยนะถ้าทำก็คือใส่บินบอร์ดห้าคูณสิบเมตรก็ไม่แตกอะครับ ถ้าทำสีแล้วไปใส่อีอ่าเขาเรียกอะไรนะ Photoshop เพิ่มอีกนะโอ้โห นี่ขนาดไฟถ่ายไฟล์ JPEG นะครับไม่ได้ถ่ายไฟลงไฟรออะไรนะครับ ยังแบบโอ้โหขนาดนี้กันเลยอ่ะ อ่าดูดูดู งั้นก็ ลองไปฝึกถ่ายรูปกันนะใช้มือถือถ่ายเนี่ย เสร็จแล้วก็บอกเอ๊ะแต่มันก็ยังหน้าชัดหลังเบอร์ไม่ได้คุณคุณก็ดูเดี๋ยวคุณจะถ่ายอะไรถ้าจะถ่ายคนเนี่ย แล้วคนมันอยู่กันเป็นกลุ่ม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 แล้วก็เยอะอยู่ในปาร์ตี้แล้วจะถ่ายแล้วทำให้เราได้เห็นบรรยากาศแล้วก็ ถ่ายแล้ว ไอ้ตัวแบบเราก็เด่นอยู่คนเดียวก็ใช้วิธีถ่ายช้อนขึ้นนะครับ เอาตัวหลังคาเนี่ยเป็นฉากหลัง แล้วหลังคามันอยู่สูงยังไงมันก็ละลายครับ แล้วแบบก็เด่นอยู่คนเดียวนั่นแหละครับแสงก็สวยด้วย โทรศัพท์มือถือยุคยี่ห้อทำได้หมดแล้วครับ แต่ถ้าบอกว่าอยากถ่ายวิวแล้วก็สวยอย่างนั้นก็ไอ้ตรงนั้นก็ต้องไปดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก หรือว่าไปดูว่าตัวเองเนี่ยจะถ่าย ในมุมที่มันย้อนแสงไหมเพราะว่าโทรศัพท์มือถือส่วนใหญ่มันก็ย้อนแสงมันก็ไม่ได้อ๋อยกเว้นอีเครื่องรุ่นใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นอียี่ห้อต่างๆอะไรหัวเว่ยแอปเปิลซัมซุงอะไรพวกนี้มันถ่ายได้แล้วนะ อีกล้องนรกพวกนี้ไม่รู้เขามีแอปมีอะไรอ่ะแล้วมันไปใส่แล้วมันถ่ายได้เว้ยเอ้ยมันแบบ เจ๋งมากเลยแล้วไอชิปประมวลผลมันเนี่ยมันต้องยอมรับว่าโอ้โหมัน ต้องใช้คำว่าสุดติ่งของจริงเลยอ่ะแล้วก็โอ้มันเจ๋งจริงๆไม่ไม่น่าเชื่อ อ่า ก็เราจะค่อยทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อีแบตนี่ จะไปไม่ลามาไม่ไหวแล้วเหรอ นี่ยังไม่ทันถึงสิบนาทีเลย มันแสดงอาการแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ปั่นหูเล่นๆอย่างเดียวแล้วนะครับ ข้างนี้มีขี้หูน้อยเดียวเองนะครับ ข้างนู้นยังมีขี้หูให้แคะมั่ง แต่ข้างนี้เราก็ใช้แบบนี้ไปละกัน เฮ้ย แต่คืนนี้ คืนนี้ก็จะมี อังกฤษ เตะกับฝรั่งเศส แล้วก็โปรตุเกสก็จะเจอกับโมร็อกโก ซึ่งเมื่อวานเนี้ย เพื่อนๆผมก็มาถามกันแล้วผมก็บอกว่า บราซิลกับอาร์เจนตินาเนี่ย มันจะแบบตกรอบ ผลปรากฏว่าบราซิลตกรอบไปทีมเดียว แต่อาร์เจนตินายิงลูกโทษชนะไม่ตกรอบ แต่ความหมายจริงๆก็คือคนที่เขาไปเล่นการพนันน่ะ สุดท้ายก็ยังไงก็เสียตังค์เล่นทั้งไอ้สองทีมเนี้ย ก็จะเสียตังค์ แต่ว่าถ้าวันนี้เขามาถามผมอีก ผมก็บอกว่าตัว ตัวฝรั่งเศสกับตัวโปรตุเกสจะเข้ารอบ ผมใช้คำนี้นะครับ ใช้คำว่าเข้ารอบก็คือความหมายของผมนี่ก็คือชนะในเก้าสิบนาทีอ่ะ คือถ้าคุณอยู่ในนั้น แล้วคุณจะไปวางเดิม ลงทุนเนี่ยนะ ผมบอกได้เลยครับ ไอ้ตัวฝรั่งเศส กับตัวโปรตุเกสคุ้มค่ากว่าครับ เพราะว่าดูยังไงก็ น่าจะผ่านได้ในเก้าสิบนาทีไม่ว่าจะมีเงื่อนไขอะไรกันนะครับ เพราะที่กล้าพูดว่าสองทีมนี้ก็เพราะว่าหนึ่งก็คือว่าไอ้ไอ้ไอ้จังหวะจบสกอร์ของกองหน้าโปรตุเกสเนี่ย โดยเฉพาะไอ้เด็กใหม่เพิ่งอายุยี่สิบเอ็ดเนี่ย ไอ้ตัวนี้ห้าวเป้งเลยและจังหวะคมมากคมจริงๆ นาทีเนี้ย ลีลาการเข้าทำประตูและความมั่นใจมาสูงกว่าโรนัลโดอีกครับ ตอนนี้เขามั่นใจตัวเองสูงมากแล้วก็จะทำให้เกมของ ของโปรตุเกสเนี่ยน่ากลัวขึ้นมาทันทีในจังหวะเล่นเกมรุก แล้วก็ใส่แท็กติกเข้าไปนี่โอ้โหต้องยอมรับเลยพอไม่มีโรนัลโดไม่มีเงินอ่าไม่มีตัวฝากไม่มีตัวเก็บบอลไม่มีตัวอะไรปุ๊บเนี่ยแล้วใช้วิธีวิ่งกันทั้งระบบเนี่ย ทำให้โปรตุเกสเนี่ย ก้าวและพัฒนาแท็กติกของการบุกเข้าไปอีกขั้นหนึ่ง ขณะที่ฝรั่งเศสที่ผมมั่นใจว่ามันไปได้ก็เพราะว่าผมไปแค่มั่นใจแค่ว่ากองหลังเขาแน่น แต่กองหลังอังกฤษเนี่ยรั่ว และก็กองหน้ากองหน้าอังกฤษอาจจะยิงได้เรื่อยๆยิงสม่ำเสมอแต่ถ้าไปดูกองหน้าของฝรั่งเศส ชื่อชั้นของกองหน้าฝรั่งเศสประสบความสำเร็จมากกว่าครับผมบอกได้เลยนะครับว่าลีกของฝรั่งเศสเนี่ย ได้แชมป์ยากกว่าไอ้ลีกของอังกฤษ <coughs> เพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้ตัวเอ็มบัปเป้ กับไอ้ตัวชิลูเนี่ย ดูยังไงยังไงก็มีความสามารถเหนือกว่าอีกองหน้าอังกฤษ คือสรุปไปถ้าไม่เป็นลมไม่หกล้มอะไรนะครับตัวโปรตุเกสก็จะผ่านเข้ารอบต่อไป กับตัวฝรั่งเศสก็ ฝรั่งเศสจะชนะอังกฤษผ่านเข้ารอบไปโปรตุเกสจะชนะโมร็อกโกผ่านเข้ารอบไปก็ลองมาดูว่าไอ้ที่คลิปที่ผมพูดเนี่ยอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้นะครับแต่ว่าที่ผ่านๆมาถ้าใครฟังดูเนี่ยก็จะรู้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยคือเข้าอะครับ ความหมายของคำว่าเข้าก็คือคุณลงทุนแล้วก็คุ้มค่า <laughs> แต่ตัวผมไม่เล่นนะครับเพราะว่า เรื่องพวกนี้ต้องขออนุญาตคุณเมียก่อนถ้าเมียบอกไม่ได้ก็คือไม่ได้แล้วจบโอเค มา ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรละ แบตก็กระพริบกระพริบให้ผมเห็นละ งั้นก็จบละหูก็โล่งแล้วลูกค้าก็มีละ ช่วยเมมให้กำลังใจกันด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ